Guten Tag เหล่าผู้การทุกท่านครับผม ตอนนี้อยู่บนเรือ Shinano นะครับผมเล่นโดย HardtobLam นะ
よく戻られた。
เช็ครายชื่อก่อนเลยนะ ก็ห้องนี้เป็น tier แปดถึง
長く
tier สิบนะครับผม
長く
เรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งละหนึ่งเรือพิฆาตฝั่งละสองเรือน่าจะเป็นฝั่งละสี่แล้วก็เรือ
ここで待っていた。
อ่า เรือประจำบานนะผม ฝั่งละห้านะ โอเค ก็หยิบ Skip Bomb มาก่อนนะ อันดับแรกเลยก็ Shinano เนี่ยลำเครื่องบินเนี่ยจะเปิดเป็นอะไรก่อนก็ได้นะครับ จะเป็นตอ เอ พี Bomb เนี่ยที่เป็น Skip Bomb เนี่ยหรือไม่ก็เป็น เอช อี Bomb ก็ได้ ได้หมดเลยตามสถานการณ์นะครับผม ไอ้ผมหยิบมาก็เพราะว่ามีเรือที่เราเล่นได้ง่ายครับผมอ่ะผมเจออาซึมะนะ ก็จะทิ้งลายสุดท้ายเลยเส้นสุดท้ายเลยปั๊บไปหันกลับนะครับสองซิกสอง over ครับผม ได้ดีอยู่ วนกลับไปตีใหม่ได้นะ ผมเปลี่ยนใจแล้วเนี่ยหันหัวกลับมาแล้วครับ ผมเปลี่ยนใจไปเอาไอโอวาแทนนะ ก็ไอโอวาเนี่ยเราก็ต้องเป็นเส้นที่สองนะครับโอเคครับผมได้ซิกหนึ่งนะครับผม แล้วก็โอเวอร์หนึ่งส่วนที่เหลือก็ต่อโปรเทคนะ ก็หยิบต่อปิโดมานะ หยิบเครื่องบินต่อมาต่อแล้วก็หาเป้าครับผมก็มีชอมบาสแหละชอมบาสหรือไม่ก็ลอเรียนะ ฝั่งซ้ายตรงโซนสีน่าเล่นมากนะครับ เพราะว่ามีอ่าวิตอริโอ เอ้ย วอดิวัสโตนะครับผม แล้วก็มีล็อกเชสเตอร์นี่พอสู้ได้อยู่ ชุมมุงนี่สบายๆ เปิดเครื่องบินไว้ให้หน่อยนะครับ เผื่อชุมมุงไปบีแทนนะ โอเค ตอนนี้เราเห็นชุมมุงอยู่ประมาณนี้ก็ผมไม่ตีครับ เราทิ้งๆไปสคริปต์เป้าหมายหลักๆคืออยู่ตรงนี้ครับผม คือบอดิสกับล็อกเชสนะ แล้วก็เจอล็อกเชสมากำลังหนีด้วย สบายๆนะครับตีไปครับผม ไม่ต้องใกล้มากครับ เลี้ยวออกซ้ายเดี๋ยววงวนอีกรอบนึงนะ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับผมโจมตีอีกรอบครับ ล็อกเชสเตอร์เนี่ยจะเลี้ยวออกขวามือไป ฉะนั้นผมก็มาทิ้งตรงนี้นะ ตีวงเป็นวงกลมนั่นเองนะ พอดีเดะครับผม และเขม่าขึ้นคือ
定めなれど
ตัว
精魂発るまでお務めを。
บอลเลอร์เสียหายนะครับ ไปบัตรครับ พยาทละนะครับผมเดินขึ้นไปสูงนะ เนี่ยจมอยู่ข้างหน้าเราเลยนะ เครื่องบิน fighter เต็มเลย โอเคเราไปเครื่องบิน fighter ไปครับ ผมมาส่องตรง A ดูนะว่ามีอะไรที่เราต้องจัดการหรือเปล่านะ เบลฟาสเดินขึ้นสูงครับผม ไม่โดนนะไม่เป็นไร ก็จากที่เราเห็นเมื่อกี้คือเบลฟาสขึ้นมาเนาะส่วนที่เหลือก็คืออยู่ตรง อ่า G จี สอง นะครับผมไอว่าสองลำแล้วก็อาสมะหนึ่งลำ เดี๋ยวหยิบต่อเนี่ยไปโจมตี ได้ก็คือเอ่อมีชอมบาสมี ลอเรียแล้วก็วาดิบาโตนะครับผม สามลำนี้นะที่เป็นเป้าหมาย main หลักๆเลย มอสควาขวางครับผมเดี๋ยวผมโจมตีมอสควาแทนก็ได้แล้วค่อย slingshot ไปโจมตีชอมบาสต่อนะครับ ลำละละลอกไปเลย กดฮิวมุดหัวโจมตีครับแล้วมอสควากำลังถอยอยู่ด้วย เผื่อหน่อยแล้วกันนะ อ่ะเดินหน้าพอดีงั้นเราก็ไปหน้าเลย ปั๊บ เดี๋ยวออกขวาครับมุมไม่ค่อยโอเค มุดหัวผมเพื่อลด damage ที่ได้มาจาก เอ เอ นะ เมื่อกี้ จะ ไปโจมตีชอมบาต่อเลยก็ได้แต่ว่า Shinano เนี่ยอยู่ใกล้ผมไม่อยากจะเอาตัวเครื่องบินไป trade มากด้วยนะครับ โอเคพร้อมเดี๋ยวเราวนตีอีกรอบก็ได้นะ แต่ตรงตามจริงตรงเนี้ย ทุกคนจะเรียกเครื่องบินกลับแล้วค่อยเอาระลอกอื่นมาโจมตีก็ได้นะครับ สองลูกครับผมก็รอดูว่าจะได้ผลยังไงนะ หยิบ สคิปบอม เอ พี มานะ ท้ายสองลูกเมื่อกี้ไม่โดนนะ อ่าเราก็หยิบ เอ พี เราก็ต้องมาเลือกครับผมว่าเหยื่อเราเนี่ยจะเป็นลำไหนนะครับ แต่เราต้องเดินเรือหนีด้วยแหละ เพราะว่า ฝั่งโซน A นี่จะไหลมาเรื่อยๆนะ โดนไอว่าเห็นเครื่องบินนะ เหมือนจะมีคนอื่นเห็นด้วยใช่ไหมเนี่ย เพราะว่ามัน มัน มันขึ้นโดนเห็นตลอดทางครับ มุมไม่โอเคแล้ว อยู่ด้วยกันเยอะมันน่ารำคาญครับ เพราะว่าไอว่าสองลำอาสมะอีกหนึ่งนี่ เอ เอ ก็เอาเรื่องอยู่นะ มุดหัวอีกรอบครับ อ๋อ อาสมะเปิดข้างให้เรานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นอาสมะแทน เลี้ยวออกขวา ซิกสาม โอเวอร์หนึ่ง โอเคอยู่ครับผม อ่า เครื่องบินมาใกล้เราแล้ว เอ้ย ไม่ใช่เครื่องบิน กองเรือตรงนั้นก็มาใกล้เราแล้วนะ ก็เดินเรือหนีอย่างที่บอกครับ เดินออกไปเลยครับ เจอเบลฟ้าครับผม เดี๋ยวออกขวากดฮิวนะ ผมพยายามหลบแฟกกันนะครับ ทอมก็เข้ามายึดโซน B ต่อด้วย น่ารำคาญ <laughs> เออ เจอพอดีอีก แต่มันมุดหัวช้าครับผม ไม่เป็นไร น่าจะทำอะไรไม่ได้ครับ คงจะกันโซน โซน B ไม่ได้ ผมโจมตีทอมเท่าที่ทำได้แล้วกัน มา ได้ไม่ได้ ไม่รู้ ได้หนึ่งลูกครับผม เดี๋ยวปล่อยสโมกนะ ผมปล่อยสโมกกันไว้แล้ว การเป็นสโมกแบบสกรีนไว้นะ นิดนึงนะครับผม โอเค Shinano มาตามล่าเราด้วยนะครับ เอ หก นะครับ เอาเครื่องบินสคริปต์มาแล้ว สคริปต์บอมอะ ชิมะก็เปิดเครื่องบิน พร้อมยิงเราสินะ ทิ้งบอมไปครับ ห้าลูกครับผม อ่า เขายิงมาแล้วนะ เดี๋ยวผมแมนนวลนิดนึงครับผม ก็เดินตรงนะครับ เพราะบางที autopilot นี่มันจะ เอ่อ ลด ลดความเร็วตอนที่เข้าช่วงเข้าโค้งอะไรเงี้ย เออซึ่งน่า
退くことはあるまい。
ซึ่งมันแบบ มันทำพลาดได้ครับผม อ่ะ ติดคลิปบอมครับ โจมตีที่อาซิมะนะ
退くことはあるまい。
ลายที่สาม ลายสุดท้ายเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลี้ยวออกซ้าย โดนสามลูกครับผมก็ได้สามทีเดียวนะ เดี๋ยววนอีกรอบนึง ซ้ำอีกที แล้วก็เปลี่ยนเป้าไปไอโอวาต่อนะ โมซิมะจมบัลติมอร์ไป
定めが見える。
ปิดไปครับผม เหลือไอโอวาตรงนี้โจมตีต่อเลยครับ ลายสองนะ ลายสองกับลายแรกได้หมด ไป แล้วก็กดสโมคครับผม เดี๋ยวออกขวา เราก็จะเอาตัวเรือเราเนี่ยเดินเลยไปหน่อย แล้วก็เลี้ยวออกขวาทีหลังก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ในสโมคตลอดเวลาก็ได้นะครับ ยิงมาแล้วผมเซตก่อนนะครับผม เซต waypoint ดีๆหน่อยไปครับ ได้มาเพนห้านอนหนึ่งนะ แล้วก็ไฟอีกหนึ่งนะครับ เอาต่อมานะ คือทุกอย่างเนี่ยเป็นอาวุธได้หมดนะ ฉะนั้นต้องเล่นให้คุ้มนะครับ โมกกำลังจะหายแล้วครับ ต้องรีบจัดการนะ เปิดข้างนี่แย่เหมือนกันนะครับ ผมปรับนิดนึงนะ ให้เดินตรงนิดนึง โอเคโจมตีอะ โอ้ ไอว่าเลี้ยวออกกลับซ้ายไปด้วยนะ ก็เป็นผลดีกับเราด้วยหรือเปล่า วนกลับมาซ้ำลำเดิมนะ เดี๋ยวกด อาร์ ไปนะ เอา skip bomb มาซ้ำนะ เอาใหม่ เอาเป็น เอช อี Bomb นะครับผม เพราะว่ารอบ cooldown มาพอดีนะ เสร็จปุ๊บก็ไปโจมตีครับ โดนสามลำตามล่านะ ไม่ได้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ ค่อยๆเล่นไป ค่อยๆเลือกนะครับผม โฟกัสลำหนึ่งก่อนก็ได้ครับผม สังเกตว่าไอ้ว่าลำหนึ่งนี้เลือดแบบเต็มอยู่เลยนะ หกหมื่นแปดพัน น่ะ ผมก็ยังปล่อยไปอย่างนั้นแหละ ลำนี้ค่อยๆฮิวด้วยนะ ทิ้งไป ปั๊บ สามลูก ไฟหนึ่ง แล้วก็ชัมบาสนะผม ชัมบาสจมให้นะ โอเค เอาต่อมาเล่นต่อครับผม โอเค ผม set waypoint ใหม่ครับ เดินใส่ไอว่าเลยนะ เพราะตรงนี้นี่สวนคืนได้แล้วนะครับ มุดหัวโจมตีครับ ทิ้งไกลๆหน่อย แล้วก็เลี้ยวออกขวานะ เออ สองลูก พาคาลิเบอร์มาแล้วครับ โอ้ไอว่าเลี้ยว เลี้ยวไม่ซ้ายสุดด้วยครับ ทิ้งไป ตัวไพลอตไม่ยอมเลี้ยว <laughs> ผมเซตใหม่เลย คอนฟิเดเรตมาครับ ต่อสามครับผม ชอมบาสจะยิงปิดให้ได้ไหม ต้องมาดูนะ ไปว่าไม่มีเวลามายิงเราอะโอ้กำลังตรงแบบสวยๆเลยครับ ลายที่สอง
退くことはあるまい。
ตามไปนะ ปั๊บ สามซิตเดลครับ ไปต่อที่ บี นะ เออ โจมตีเบลฟาสต้องใช้เส้นสุดท้ายนะ ลายที่สามในเส้นสุดท้ายนะผม อ่ะ แล้วเจอด้วยนะ ผมดำหัวช้าไปด้วย เพราะไม่รู้นะ ไป สุ่มๆไปครับ โดนสองลูก ได้สองซิกเดล โชคดีมากครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าด้านข้างแบบตรงๆครับผม ถ้าเข้าด้านข้างตรงๆนี้น่าจะทะลุไปนะ ไม่ก็เพนเฉยๆนะครับ ซ้ำใหม่อีกระลอกหนึ่ง อ่ะ ได้แค่เพนแล้วครับ อย่างที่เห็นนะครับ ชองบาสยิงไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้โผล่มา น่าจะมุมยิงน่าจะไม่โอเคด้วยแหละ ภูเขาตรงนี้อาจจะบังนะครับ เราไม่มีสโมกให้เพื่อนนะ เราก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวปิด ตรงนี้ชองบาสยิงได้ไหม ผมไม่อยากจะโจมตีครับผม อ่ะ จังหวะพอดีกันเลยนะ เดี๋ยววนไปดูที่ทอมอีกรอบหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ หลบไปก็ได้ครับ อืม เรียบร้อย อ่า ถ้าผมจะเอา เอช อี Bomb ไปโจมตี Shinano ตามจริงไม่เพนนะ เจาะไม่เข้านะครับผม เพราะว่าดาดฟ้าเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะ สิบห้า มม เนี่ย ลูก ระเบิดลูกนี้เจาะได้ที่ ที่ เอ่อ ห้าสิบห้า ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ห้าสิบห้า มม ซึ่งยังไงก็เจาะไม่เข้าครับ ได้แค่ไฟนะ แต่ผมก็ เออ เอา เอาไปเถอะ อ่า โกลเด้นจมไปด้วยนะครับผม จมให้ก็โอเค อืม อ่า แต่คลิปนี้ครับผมก็แบกๆหน่อยนะ
私の力はこれほど。
แล้วก็เป็นไงบ้างครับ สนุกกันไหมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มมุมมองให้กับช่องของเรา แล้วก็สนับสนุนได้ด้วยการกดลิงก์ข้างล่างนะ ตอนนี้ต้องไปแล้วเจอกันนะครับ